สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ เขาเจ้ามายืนอยู่ถนนสุขุมวิทเนาะซอย อ่าแปดสิบนี่แหละท่านผู้ชมเด้อตอนนี้เวลาบ่ายๆแก่ๆ สี่โมงครึ่งเนาะวันอาทิตย์ เนาะวันอาทิตย์แต่ว่ารถก็ยัง อันติดอยู่เนาะอยู่แถวถนนสุขุมวิทนี่เนาะ ปกติวันอาทิตย์คนเดินทางออกไป เนาะไปเที่ยวไปลิน เนาะแถว ชายหาดแคมป์ทะเลหรือว่าไปลินต่างจังหวัดภูคอกภูเขาไปซะแหละ แต่ว่าคือซีเมนต์ตอนนี้มันใบบะแก่ๆแล้วมีคนกำลังเข้ามา เนาะ เพราะรถติดเอาเบิ่งไปเบิ่งไป ผู้ชมครับท่านผู้ชมเบิ่งทิวทัศน์ เนาะ เนาะทิวทัศน์เนาะ ทัศนียภาพเนาะ หรือว่ากาย อันนั้น กายภาพเนาะของเส้นทางสุขุมวิทเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งไปเบิ่งไปอันนี้มันตึกคอนโดมิเนียมอยู่แถวๆ ซอย สุขุมวิทแปดสิบนี่แหละท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไปเบิ่งไป คือว่าอันนี้เป็น อัน คอนโดมิเนียมอันของ ไอเดียเนาะไอเดียนี่นะ ไอเดียถือว่าแถวนี้เป็นของเขาเจ้าเบิดเนาะ ทิศไปทิศลาวนะไอเดียถือว่าเป็น อันคอนโดมิเนียมที่สร้างมาได้โดนเติบแล้วนะท่านผู้ชมเนาะนี่นะ ทางหน้าทางคุณก็เป็นโรงแรมอาวานีเนาะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไปเด้อย่างรอรอไปพุ่นละ ไปมุ่งหน้า อันนั้นจากอันนั้น พระเจ้าเดินออกจากอันนั้น อันนั้นสถานีรถรางไฟฟ้า บี ที เอส อ๋อโนสิมุ่งหน้าไป เนาะ จนจนอาจจะบ่ฮอดเนาะพุ่นละทั้งมุ่งหน้าไปทาง สถานีรถรางไฟฟ้า บางจากเด้อท่านผู้ชมเด้อ รถรางไฟฟ้าบางจาก เบิ่งไปเบิ่งไป ถนนสุขุมวิทถือว่า มีรถติดพอสมควรหลายพอสมควรเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไปเบิ่งไป เดี๋ยวนะ เนาะ ทัศนียภาพก็คือกายภาพ ที่ว่า รถรางพาหนะ เนาะสัญจร มากมายหลายสมควรเนาะ อันนี้มันตึก สวยเก่าๆแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดได้สวยงามพิมมาลายมาซาด นวดเนาะ ลงไปเบิ่งไป สูง เนาะ ให้เจ้ายางเด้อใส่กะสิ ถ่ายฮอดหันละเด้อท่านผู้ชมเด้ อย่างเลาะไป เนาะ ย่างเลาะไปตาม อันนั้นนะ ตามเส้นตามเส้นทางสุขุมวิทไปเบื้อง ตะวันออกเฉียงใต้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ยัง ถือว่าก็ยังมีเดินมีอย่าง เนาะ ก็ยังมีอันที่ดินเปล่าว่างของ เนาะ ของส่วนบุคคลถือว่าดินตัวนี้ราคาแพงที่สุดเลยนี่ท่านผู้ชม มหาเศรษฐีเลยนะ อยู่ในเป็นเจ้าของถือว่ามหาเศรษฐีแล้ว น้อยๆแต่ว่า ราคามันสูงลิบเนาะท่านผู้ชมเนาะ สุขุมวิทแปดสิบสามแล้วท่านผู้ชม ไปไปสุขุมวิทสามสำนักงานเขตพระโขนงอยู่ขวามือเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ศูนย์บริการ Mercedes-Benz เปิดบริการวันแต่เจ็ดโมงสามสิบห้า เจ็ดโมงสามสิบ เนาะ จุ่มย่างไปย่างไป ย่างลงไปย่างลงไป อันนี้เส้นทางลัดไปหาถนนอ่อนนุชนะครับผู้ชมเด้อ ถนนอ่อนนุช ย่างไปย่างไป สูเบิ่งไปเบิ่งไป ทัศนียภาพก็คือกายภาพการสัญจรของยนยานพาหนะ มุ่งหน้าไปทาง ตะวันออกเฉียงใต้ ของถนนสุขุมวิทก็คือทางหลวงแห่งชาติหมายเลขสาม เนาะไป ได้ฮอด ผู้ละชลบุรีผู้ละทางสูง เนาะ ตัวนี้จะแมน โรงเรียนนานาชาติเวล เนาะ นานาชาติเวลเด้อชมเด้อนี่ โรงเรียนนานาชาติเวล อ่าเบิ่งไปเบิ่งไปครับทุก ขาย่างไปหน้าติ๊กติ๊ก ไปเบิ่งพอ มาเด้อ น้องหมาเนี่ย รามาดา Resident Top of สุขุมวิท ราคาก็ห้องหนึ่งสี่จุดห้าล้านท่านผู้ชมเริ่มต้นเนี่ยถือว่าเป็น คอนโดมิเนียมที่ไฮโซพอสมควรเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นสุขุมวิทแปดสิบเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อ มีซอยแปดสิบเจ็ด มีซอยสุขุมวิทแปดสิบเก้า อันนี้มันตึกเพิ่นกำลังสร้างใหม่นะจักสั้นบ่นี่ยังบ่ฮู้นี่นะ อ่าเบิ่งไปเบิ่งไปให้มันสูง มีทางเลี้ยวกลับ รถเบนซ์กับ รถเบนซ์กับตายก็มีเพก็มีท่านผู้ชมเด้ออันนี้ทางเลี้ยวกลับเขาเจ้า ก็มาเลี้ยวกลับอยู่เรื่อยๆท่านผู้ชมนี่แถวนี้ นี่แหละ ถนนเลี้ยวกลับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นถนน รถหลายพอสมควรนะท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไป ให้มันสูง ไปยาวๆยาวๆ อันนี้สุขุมวิทแปดสิบเก้าทับหนึ่งนะครับชมเนาะ ส่งไปแยกกันนะ ลาซาลเนาะ ใช้เวลาสิบเอ็ดนาทีค่อยสิฮอด ถ้าว่าเลี้ยวซ้ายจะไป บางนาศรีนครินทร์ อ๋อ นี่ถนนอันนี้ อ๋อเอาดูบนสีฟ้าหัน ไปด้านสุขุมวิทสิบสองแล้วก็สุขุมวิทก็แยกบางนา เนาะเบื้องนี้เนาะเบื้องฟ้าเบื้องฟ้าโซนข้างนี่แม่นคือคนกำลัง ทำการก่อสร้าง อาจจะสูงสมควรนี่นะ หากก็แล้วคือสิ สั้นคือสิอยู่ครึ่งเดียวเนี่ยอีกครึ่งต่อขึ้นไปอีก เนาะ ตามเบิ่งตามผู้พนโอ้คือว่ายังอีกครึ่งหนึ่งเด้อ โอ้โห ไปตลาดอุดมสุข เจ็ดนาทีนี่ บางนาศรีนครินทร์แยก สัมพันธวุฒิ มีตอันนี้เพิ่นขายเครื่องขาย ตามแคมทางแคมถนนนี่แหละ เนาะ โอ้โหขายหลาย มีหลายเด้ อันนี้จะไอเดียวไอเดียวถือว่าแถวนี้เป็นไอเดียวปลุกใหม่ๆใหม่ๆบักลายๆแล้วแถว สุขุมวิทนั่นนะ อ่อนนุชนี่อ่อนนุชแถวนี้นะลงมาลงมาหา ลงมาหา แยกอัน อันแยกบางจากเนาะ เอายางไปตื้มน้อยหนึ่งเด้ออดเอาเด้อท่านผู้ชม ลงไปลงไป เจริญการเงิน ต่อไปก็เป็นสุขุมวิทเก้าสิบเอ็ดถือว่าใหญ่ไปใหญ่ไปแล้วออกจากในเมืองเด้ ออกจากในเมืองสิมุ่งหน้าไป พุ่นละบางนาพุ่นละ ไปฮอดบางนาพุ่นละเด้อ แยกขวามือนี่จะเป็นแยกไปหาทางด่วน ดินแดง พระรามเก้า ห้าน ข้าวแกงปักใต้เด้อท่านผู้ชมดู ราดกอกราดแกงมีเบิด เบียร์ไทย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ อันนี้เป็นเส้นทางลัดไปหาอ่อนนุชเจ็ดสิบเจ็ดเด้อ เนาะอ่อนนุชเจ็ดสิบเจ็ดอ่อนนุชเจ็ดสิบหมายความว่าถนนอ่อนนุชอะไรซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ ถนนอ่อนนุชหรือว่าซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดสามารถไปได้ เนาะ สามารถไปได้ มีหลายเส้นทางลัดไปเนาะสุขุมวิทเก้าสิบสาม ข้าพเจ้าก็สิมาหยุดอยู่บนนี้แหละ ไอเดียวสุขุมวิทเก้าสิบสามนี่แหละทางสูงนี่ ถือว่าเป็น การสถานีรถรางไฟฟ้าบางจาก เด้อทางสูงเด้อ ดินแดงพระรามที่เก้าดาวคะนองแจ้งวัฒนะไปทางด่วน ซูม ไปไว้ซอยสุขุมวิทเก้าสิบห้า สุขุมวิทเก้าสิบห้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวก็สิบ่ได้ข้ามไปที่เบื้องนี้เพิ่นกำลัง มีแม่ค้าสาวขายเพิ่นก็มาขายเครื่องขายของหลายสมควรนี่นะ นี่ถือว่าเป็นแหล่ง คันอยู่แต่ละ สถานีรถรางไฟฟ้านะ มันจะมีผู้คนเข้าออกหลายเด้ เพราะว่ามีคนมาขายเครื่องขายของเห็นบ่โอ้มันเป็นตลาด เนาะ ตลาดเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาสิได้หยุดฟรีไว้เท่านี้ก่อนเนาะ โชคดีโชคดี